สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักผังลายโครเชต์นะคะ เป็นลายแผ่นนะ ลายนี้ เราสามารถขยายความกว้างได้นะคะ ความสูงก็สามารถขยายได้ เดี๋ยวตอนที่ถักนะคะ จะพาอ่านลายตัวนี้ไปด้วย เพราะถ้าเราดูจากผังลายเราจะงงนะ ลายมันจะเริ่มจากด้านล่างสุด ถักพลิกกลับไปมานะคะ ถักพลิกกลับไปมาแบบนี้ ลายนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง ทำเป็นผ้าสบายก็สวยนะคะ เอาไปทำเป็นเสื้อก็สวย ทำเป็นปลอกหมอนก็ได้ค่ะ ทำเป็นผ้าห่มก็ได้ ถ้าเราใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ถักนะ พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถัก เรามาดูวิธีถักค่ะ ผังลายถ้าต้องการ พี่เมย์จะลงลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ คุณสามารถตามไปได้ที่เว็บไซต์ของพี่เมย์ค่ะ เวลาถักนะ ลายมันจะขึ้นเฉียงแบบนี้ แล้วเวลานับแถวมันก็จะนับแบบนี้ อันเนี้ยแถวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ช่องเล็กๆ อันนี้แถวที่หนึ่ง ช่องที่สอง แถวที่สองนะคะ ขึ้นมาตัวนี้ มีสองตัว พอขึ้นแถวที่สามจะมีสามตัว หนึ่ง สอง สาม ขึ้นแถวที่สี่จะเพิ่มจากสามเป็นสี่ แล้วลายมันจะไล่เฉียงอย่างนี้นะคะ มาดูวิธีถักค่ะ เราจะเริ่มด้วยการขึ้นโซ่ โซ่อันแรกไม่ต้องดึงแน่นนะ สอง สาม เอามือจับโซ่สามไว้ แล้วก็สี่ ห้า พันหัวเข็มค่ะ ลงตรงตัวที่สาม ถัก double crochet สามตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม ดูผังลายประกอบเลยนะ อันนี้แถวที่หนึ่ง พอขึ้นแถวที่สองนะคะ แถวที่สอง มันจะเป็นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่เมย์หมุนกลับนะ พอหมุนกลับ พันหัวเข็ม ลงตรงตัวที่สาม ถัก double crochet ลงไปที่โซ่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม งานมันจะหมุนกลับมาแบบนี้ อันนี้ด้านผิด อันนี้ด้านถูก แล้วจุดที่มันเชื่อมต่อ ให้สังเกตว่าจุดที่มันเชื่อมต่อ มันจะเชื่อมต่อ ตรงที่เป็นโซ่เสมอ เนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นโซ่สองเนี่ย ดึง ผ่าน นี่นะ เชื่อมต่อกับตัวที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วเวลาตอนที่มันถัก มันก็จะถักลงไปที่โซ่สองตรงนี้เหมือนกัน โซ่สอง ถัก double crochet สามตัว หนึ่ง สอง สาม ลายมันหมุนคนละด้าน เห็นไหมคะ ทีนี้ ขึ้นต่อไปแถวที่สาม มันจะขึ้นด้วยโซ่ห้า สาม สี่ ห้า โซ่ห้า พันหัวเข็มถักเหมือนเดิมค่ะ double crochet ลงตรงโซ่ หนึ่ง แถวที่เป็นเลขคี่จะหันด้านเดียวกัน แถวที่เป็นเลขคู่ก็จะหันด้านเดียวกัน สาม หมุนกลับ มันถึงจะเจอจุดเชื่อม พอหมุนกลับมามันจะมาเชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่สอง ดึง ผ่าน ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วถัก double crochet ลงไปตรงโซ่สองตรงนี้สามตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แถวเดียวกันมันจะเอียงไปทางด้านเดียวกัน แถวเนี้ยแถวเลขคี่มันจะตรงกับแถวที่หนึ่ง จุดที่มันเชื่อมต่อก็คือโซ่สอง ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วถัก double crochet ลงไป อันนี้แถวที่สามนะ ลายออกมาก็จะเป็นแบบนี้ สามแถวแล้วค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่สี่ มันก็จะขึ้นด้วยโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วถักเหมือนเดิม double crochet ลงไปตรงโซ่ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า มันจะหันไปด้านเดียวกับแถวที่สอง หมุนกลับ หมุนกลับมามันถึงจะเจอจุดเชื่อม พอหมุนกลับมาจุดเชื่อมอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เราจะเห็นจุดที่เราจะถัก ใช้ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วถัก double crochet ลงไปสามตัว มันสามารถขยายความกว้างความยาวได้หมดนะคะ ด้านแถวเดียวกันมันจะหันไปด้านเดียวกันพอโซ่3เสร็จแล้วเชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่2ถ้าดูผังลายเขาจะลงเป็นสีไว้อะค่ะ จะเห็นได้ชัด ดูผังลายตอนแรกก็จะงงๆนะ ลายมันจะไม่ได้ขึ้นจากซ้ายมาขวามันขึ้นเฉียงค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อ ดึงผ่าน โซ่2ถัก double crochet 3ตัวลงไปในช่องโซ่ ขึ้นแถวต่อไปมันก็จะวนกลับ มันก็จะขึ้นด้วยโซ่5พอโซ่5ถักลงไปตรงโซ่3เคยเห็นเขาเอาไปทำเป็นผ้าห่มก็สวยนะคะ ใช้ไหมพรมถัก แล้วก็เล่นสลับสีอะ ตอนที่ถักสลับไปมาเนี่ย มันสามารถเล่นสีได้ พออย่างนี้มันไม่มีที่ต่อเห็นไหมคะ พอไม่มีที่ต่อเราหมุนกลับ หมุนกลับเราจะเจอจุดที่เราเชื่อมต่อทันทีเลย ลายมันจะขึ้นเป็นซิกแซก ตรงนี้มันขึ้นโซ่2นะคะ ตรงโซ่2แทงดึงผ่าน แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่2แล้วถัก double crochet ลงไป ถ้าถักสลับสีก็จะสวย แต่ละแถวเนี่ยเราเปลี่ยนไหมนะคะ เปลี่ยนสีไหม มันก็จะเป็นแนวทะแยงสวย ดึงผ่าน โซ่2เราลองถักดูก่อนนะคะ ลองด้วยไหมทดลองดูก่อน เนี่ย แล้วถ้าขึ้นแถวต่อไปก็จะขึ้นเป็นโซ่5โซ่5ก็จะถักเหมือนเดิม double crochet ทั้งหมด3ตัว พี่เมย์ใช้เป็นคอตตอนไม่ตีเกลียวนะคะ แล้วก็หมุนกลับเราถึงจะเห็นจุดเชื่อมต่อ ดึงผ่าน โซ่สอง แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมไปจนสุด ขึ้นแถวต่อไปก็เริ่มเหมือนเดิม ตรงนี้ดึงผ่าน ถักวนมา ตอนที่เราถักมาชนกับลายตัวนี้นะ ถ้าเราจะถักต่อ เราก็ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วเราก็ถัก ตรงนี้อีก3ตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่5แล้วมันจะวนกลับ ทีนี้ถ้าเราพอแล้วนะ ถ้าเราพอแล้ว จากจุดนี้นะคะ เราไม่ต้องถักลายสุดท้าย ให้เราหมุนกลับ พอหมุนกลับเสร็จแล้วด้านบนของ double crochet 3ตัวนี้ค่ะ ให้เราดึง C 3ครั้ง พอดึง C 3ครั้งมันจะตัดมุม พอมันตัดมุมเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่2มันจะลบออกไปทีละด้านนะคะ แล้วส่วนนี้เราก็ถักเหมือนเดิม ถ้าถักต่อก็ถักขึ้นด้วยโซ่5เหมือนเดิมนะ เวลาเราถักให้สังเกตนะคะ ลายมันจะมาชนกับไอ้ตรงที่เป็นโซ่2พอเราถักนี้เสร็จมันจะตัดมุมตรงนี้ พอตัดมุมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้ ตัวสุดท้ายก่อนจะหมุนกลับ พอเราเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นตรง นะคะ เชื่อมต่อกับโซ่สอง แล้วเราก็หมุนกลับมา พอหมุนกลับมาด้านบนของ double crochet เราก็ดึง C มันจะลดหาย พอลดหายเสร็จแล้ว ถักเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สอง ค่อยๆลดไป เดี๋ยวมาดูลดทางนี้ เชื่อมต่อแล้วหมุนกลับ ดึง C ลายมันจะเป็นลายซิกแซกแล้วก็หมุนกลับไปมาค่ะ มันจะค่อยๆปิด เพื่อให้ลายมันเป็นสี่เหลี่ยม เราทำได้ทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะ เอาไปดัดแปลงเป็นผ้าห่มก็สวยค่ะ เป็นผ้าห่มถักเป็นสบายก็สวย สบายลายนี้นะ ถักเราก็ถักหมุนกลับไปมาพลิกกลับไปมาแบบนี้ค่ะ ถักเป็นสบายนี่ลายแปลกตาเลย ถักเป็นกระเป๋า ถักเป็นปลอกหมอน ลองเอาไปดัดแปลงดูนะ ถักสลับสี มาถึงฝั่งนี้ก็ตัดมุม ตัดมุม หมุนกลับ ดึงสี่ ถ้าเราถักสลับสีเราจะเห็นลายชัด อันนี้เดี๋ยวจะจบงานเลยนะ ถ้าต้องการผังลายก็ตามไปที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ มามันก็จะปิดด้วยอันสุดท้าย ไม่ว่าเราจะถักเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ มันก็จะจบงานด้วยวิธีนี้ เชื่อมต่อ ดึง ผ่าน ดึงสี่ เราก็จะได้เป็นชิ้นงานออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนที่เราเริ่มต้นถักมันเริ่มต้นถักแบบนี้ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นผืนใหญ่นะคะมันก็จะเริ่มวิธีเดียวกันเลยเริ่มอันเล็กๆนี่แหละแล้วมันก็จะขยายให้ออกมาเรื่อยๆถ้าเราได้จนถึงความกว้างตามต้องการที่เหลือมันก็จะเป็นความสูง ความสูงถ้าเราต้องการให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราปิดงานฝั่งด้านนี้นะคะด้านขวาแต่ด้านซ้ายเราถักต่อไปเรื่อยๆมันก็จะสูงขึ้นไป ถ้าเราถักสลับสีตรงเส้นแนวทะแยงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นอีกสีหนึ่ง ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ